อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ วันนี้ในความเป็นมุสลิมของเราทุกคนเนี่ยนะ เราจะมีความภาคภูมิใจและเรามีความสุขกับการที่เราได้กล่าวประโยคคำว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ แต่ในการกล่าวบางคนก็เข้าใจว่ากล่าวอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นมุสลิมแต่บางคนก็บอกว่ากล่าวแล้วแล้วรู้ความหมายจะมีความสุขมากกว่า บางคนก็อาจจะบอกว่าแล้วฮิกมะห์ในในตัวตนของสองประโยคเนี่ยเราควรจะกล่าวยังไงหรือเราจะมีความรู้อะไรมากขึ้นหรือไม่นะครับในวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนออย่างนี้นะครับว่า จากสองประโยคเนี่ยเราลองมาเรียงแล้วเราลองมาดูกันอย่างนี้นะครับว่า ประโยคแรกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เราได้กล่าวมาแล้วว่ามาจากสามอักษร แต่สิ่งที่เราจะพูดสิ่งที่นำเสนอวันนี้ก็คือว่าในประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย ท่านลองนับดูครับว่ามันรวมแล้วในประโยคนี้มีกี่อักษร นี่ประโยคที่หนึ่งนะครับ ประโยคที่สองมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ท่านลองนับดูสิครับว่ามันมีกี่อักษร นับทันไหมถ้าหากว่านับไม่ทันเรามานับพร้อมๆกัน ประโยคลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็คืออะไรครับลามอะลีฟอ่านว่าลาอิลาฮะอะลีฟลามฮา อิลลาอะลีฟลามอะลีฟและอัลลอฮ์อะลีฟลามลามฮามีสิบสองอักษร มันมีสิบสองอักษรท่านเก็บไว้ก่อนนะ มุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์มานับพร้อมกันครับ มีมฮามีมดันมุฮัมมัดุน รอซูลุลลอฮ์รอซีนวาวลาม แล้วก็อัลลอฮ์อะลีฟลามลามฮา ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีสิบสองมุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์ก็มีสิบสอง สิบสองบวกกับสิบสองท่านคิดว่ามันจะตรงกับอะไร สิบสองกับสิบสองถามว่ามันจะตรงกับอะไรเรามาดูอย่างนี้ครับว่าหนึ่งวันกับหนึ่งคืนเราจะได้ยินได้ฟังกันว่าหนึ่งวันมีสิบสองชั่วโมงหนึ่งคืนมีสิบสองชั่วโมง ถ้าหนึ่งวันกับหนึ่งคืนมีสิบสองชั่วโมงก็คือวันกับคืนหนึ่งรวมกันแล้วมียี่สิบสี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยกับประโยคสองประโยคนี้ถ้าเราได้กล่าวตอนเช้านะครับตื่นเช้ามาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ก่อนที่เราจะนอนนะครับเราก็กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ให้ยามเช้ากับก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเราจะมีประโยคสองประโยคนี้อยู่คู่กับเราทั้งยามเช้าและยามเย็นอย่างน้อยนะครับก็คือว่าเราก็จะเป็นผู้ที่ศรัทธาเราก็จะเป็นผู้ที่ยอมรับว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรามุฮัมมัดเป็นรอซูลศาสนทูตของเรานี่คือสิ่งที่บอกว่าเราจะได้จากการกล่าวสองประโยคนี้มันจะคุมและมันจะให้อะไรกับเราอย่างมากมายและสิ่งที่มันจะเป็นอะไรที่เป็นฮิกมะห์ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ ในสองประโยคนี้เห็นไหมครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เราเคยนำเสนอว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นประโยคที่อักษรไม่มีจุด มุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์ก็เป็นประโยคที่อะไรครับไม่มีจุดเช่นเดียวกัน ดังนั้นมุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์เป็นประโยคที่ไม่มีจุดและอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เป็นประโยคที่ไม่มีจุดเราก็จะได้จากที่นักฮุกามะนักปรัชญาเขากล่าวแล้วบอกกับพวกเราว่ามันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับตัวเราเนี่ยถ้าเราเป็นผู้ที่ศรัทธาเราเป็นผู้ที่อยู่กับอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ศรัทธาในคำสอนของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะปราศจากจากจุดที่มันจะเป็นในเรื่องของชีริกในเรื่องของริยะในเรื่องของอะไรครับสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตและจิตใจเรา เรากล่าวสองประโยคนี้แล้วเราเข้าใจความหมายไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เรากล่าวแล้วเรารู้ความหมายเรากล่าวแล้วเรามีความรู้ในเรื่องของ สิ่งที่เราได้รับในเรื่องฮิกมาต่างๆเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ของความอยากกินที่มันแน่นและมันเชื่อมั่นมันจะทำให้เรานั้นมีความสุขกับการกล่าวสองประโยคนี้นะครับขออัลลอฮ์ทรงประทานฮิกมาและฮิดายะห์ให้กับตัวผมและตัวท่านและขอให้เราทุกคนนั้นรักษากับการที่จะยืนยันและก็ยืนหยัดกับการกล่าวสองประโยคนี้แล้วนำไปสู่การปฏิบัติตามแบบอย่างวิถีชีวิตของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์